เป็นอะไรครับพี่เน
โอ้โคตรเครียดเลยอะโต
ทำไมครับ
จองห้องประชุมอะแล้วมันมีระบบอะไม่รู้ระบบมันจะใช้งานได้ไหมอะไม่รู้ใช้ยังไงอะ ตอนนี้เครียดมากเลยค่ำก็ค่ำแล้วแต่จองห้องประชุมยังไงก็ไม่รู้
โอเคกราบสวัสดีเครือญาติคณามิตรทุกท่านด้วยนะครับอ่าวันนี้ผมนะครับผมจะมาแนะนำระบบห้องประชุมครับแต่ก่อนหน้านั้นมารู้จักกับผมก่อนนะผมชื่อนายสุวชัย ลุงจิตรหัสนักศึกษา ศูนย์หนึ่งห้า ครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำระบบการจองห้องประชุมง่ายๆนะครับ โดยนะครับเราจะมาดูในหัวข้อแรกก็คือการสมัครสมาชิกครับผม อ่าเมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าอ่าช่องสถานะชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์อีเมล รหัสผ่านเราเรามาเลือกกันที่สถานะก่อนนะครับผมขอเลือกเป็นนักศึกษานะครับอ่าชื่อนามสกุลผมขอพิมพ์เป็นนาย ไม่ต้องใส่นายก็ได้นะอ่าพัฒนันดีกว่า พัฒนัน โอ้ยลืมเปลี่ยนภาษาอีกแล้วนะครับ ขอโทษนะครับอ่า พัฒนันน้อยวิสัยโอเค เบอร์โทรศัพท์นะครับเอาเป็นเบอร์นี้แล้วกันนะครับ อ่า อีเมลนะครับนี่ นี่นี่อ่า รหัสผ่านนะครับง่ายๆครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับ อ่าการสมัครรหัสผ่านแบบนี้อย่าไปทำที่ไหนนะครับ เพราะว่าจะทำให้เรานะครับโดนเดารหัสและก็ทำให้ข้อมูลนะครับ อาจจะโดนขโมยไปหรือว่าข้อมูลอาจจะได้รับความเสียหายนะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่การสาธิตคร่าวๆนะครับ กดสมัครสมาชิกนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการหน้าขั้นการเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะมีให้ใส่อีเมลนะครับผมเราก็ใส่อีเมลที่เพิ่งสมัครไปเมื่อกี้ไปนะครับ ก็จะเป็น ในใน นะครับ รหัสผ่านนะครับก็จะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า นะครับ ก็เราสามารถกดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับผมก็จะมีอ่าขอเสริมหน่อยนะครับ ก็จะมีอ่าปุ่มด้านล่างเข้าสู่ระบบเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะมีติดต่อแอดมินนะครับ หรือว่าลืมรหัสผ่าน แล้วก็สมัครสมาชิกใหม่นะครับ แต่เราสมัครไปแล้วนะครับ ก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับอ่าเมื่อเรากดเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ localhost ก็จะบอกว่าเข้าสู่ระบบสำเร็จยินดีต้อนรับนะครับ พัฒนันน้อยวิสัยนะครับอ่า เมื่อเข้าสู่มาเลเข้าสู่หน้าเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ ก็จะเป็น หน้าเมนูหลักนะครับ ก็จะมีออกจากระบบการจองห้องประชุมนะครับ ประวัติการจอง แล้วก็ยกเลิกการจองนะครับ เรามาที่หัวข้อการจองห้องประชุมกันเลยนะครับอ่าแต่ก่อนหน้านั้นนะครับ เรามาดูในหน้า พี เอช พี ก่อนก่อนนะครับ ก็เมื่อกี้นะครับที่เราได้สมัครเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ ก็ข้อมูลที่เราได้สมัครนะครับ ก็จะเข้ามาในหัวข้อของ user นะครับ ก็ จะเข้ามาที่ข้อมูลล่าสุดก็จะเป็น user ไอ ดี นะครับลำดับที่แปดนะครับ ก็คืออ่านักศึกษานะครับ พัฒนาน้อยวิสัยนะครับ นี่ก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็อีเมลนะครับ แล้วก็ password ก็จะเบอร์ไว้นะครับ ต่อไปนะครับเรามาอยู่มาดูในการจองห้องประชุมกันเลยนะครับ เราสามารถเลือกวันที่จองได้นะจนถึงวันที่สิ้นสุด แล้วก็จะมีเวลาเริ่มต้นแล้วก็เวลาสิ้นสุด สามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าเราจะเลือกห้องไหนโดยที่จะมีทั้งหมด สาม ห้องนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะขอเลือกเป็นวันที่ สิบสอง แล้วกันนะครับอ่าเดือนก็เดือน สิบสอง นะครับ ก็ปีนะครับก็ สองห้าหกแปด นะครับ อ่าส่วนวันที่สิ้นสุดนะผมอยากจะจองสักอ่า สามวันนะครับ ก็จะไปสิ้นสุดวันที่ สิบห้า นะครับ ก็เดือน สิบสอง นะครับ สองห้าหกแปด นะครับ เวลาเริ่มต้นนะครับ ขอเอาเป็นเวลาราชการแล้วกันนะครับ ศูนย์แปดสามศูนย์ นะครับ หรือว่า แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็สิ้นสุด สิบหกนาฬิกา ศูนย์ศูนย์ นนะครับ ก็ห้องประชุมนะครับ ผมขอเลือกเป็น ห้องประชุมที่สามแล้วกันนะครับ ดูมินิมอลแล้วก็ดูสงบส่วนตัวดีนะครับอ่าแล้วก็เมื่อเราได้กรอกข้อมูลตามที่ต้องการครบเรียบร้อยแล้วนะครับก็ก็สามารถกดยืนยันการจองได้เลยครับ เมื่อกดยืนยันแล้วนะครับ localhost ก็จะบอกว่าบันทึกการจองสำเร็จแล้วนะครับ อ่าต่อไปก็จะขึ้นประวัติการจองนะครับ ว่าห้องประชุมที่เราจองเนี่ยก็คือห้องประชุมที่สามนะครับ วันที่เริ่มก็คืออ่าวันที่ สิบสองเดือนสิบสอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็สิ้นสุดวันที่ สิบห้า นะครับ เวลาเริ่มก็คือ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีสิ้นสุดเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ เดี๋ยวผมกดไปยังหน้าหลักเลยนะครับ ก็เรามาดูประวัติการจองนะครับ ก็เราสามารถดูได้เลยเหมือนเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เราสามารถยกเลิกการจองได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คือการยกเลิกการจองเนี่ยก็จะมีสองแบบครับคือถ้าเหมือนผมจองห้องประชุมประชุมเนี่ยหลายๆ ครั้งเราก็สามารถยกเลิกทั้งหมดได้เลยในทีเดียวครับผมแต่ว่าถ้าเหมือนว่าผมจองไปทั้งหมด ห้า ครั้ง แต่ว่ามีสองครั้งที่ผมโดน cancel การประชุมจากคนอื่น ผมก็สามารถยกเลิกการประชุม สอง ครั้ง และก็อีก สาม ครั้งที่เหลือที่ว่ายังประชุมเหมือนเดิมเนี่ยที่ว่า plan ไม่ได้มีการเปลี่ยนอะไร ผมก็สามารถยังคงไว้ ในระบบการจองได้ปกตินะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะกดยกเลิกให้ดูนะครับ ยกเลิกทั้งหมดก็ได้นะครับอ่าเมื่อเรากดยกเลิกแล้วนะครับ ก็จะไม่มีในรายการการจองครับ ส่วนใน อ่า booking นะครับ อ่า จะเห็นได้ว่านะครับโดนยกเลิกนะ status อ่า ก็นะครับอ่าผมนะครับนายสุชาติลุงจิตก็ขอจบการ แนะนำนะครับ ระบบการจองห้องประชุมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่อ่าสนใจระบบนี้นะครับ หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลนะครับ ก็สามารถติดต่อส่วนตัวได้นะครับ อ่า โดยที่ไปที่ติดต่อแอดมินนะครับ ก็จะมีนะครับ Facebook แอดมินเนนะครับแล้วก็ Facebook แอดมินโตนะครับ อ่าถ้า สงสัยข้องใจยังไงก็สามารถติดต่อได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้แล้วกันครับ ขอบคุณครับ